เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ในความเมตตาต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ ปุจฉา กราบเรียนสอบถามท่านพระอาจารย์เจ้าค่ะ ขณะที่โยมกำลังทำงาน โยมจะเจริญสมาธิได้อย่างไรบ้างเจ้าคะ กราบขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยโปรดแนะนำด้วยเจ้าค่ะ
ก็สามารถมีสติ มีความรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่ได้เนืองๆนะ นั่ง ก็ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมานะ ยืนก็ทำความรู้สึกตัว เดินก็ทำความระลึกรู้สึกตัวขึ้นมานะ คูเหยียดเคลื่อนไหวนะนะ ตั้งกายไว้อย่างไรก็หมั่นระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอนะ แม้ในขณะที่เราทำกิจการงานต่างๆนะ กวาดบ้านถูบ้านนะ บริหารร่างกายนะ ก็หมั่น ระลึกรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอนะ ก็อาศัยวิถีชีวิตเนี่ยแหละเป็นอุปกรณ์ของการพัฒนาสติ ปลุกการตื่นรู้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นการฝึกหัดปฏิบัติก็ สามารถทำได้ทั้ง การฝึกปฏิบัติในรูปแบบนะ ก็คือช่วงเวลาที่เราวางภาระกิจธุระต่างๆนะ สำรวมกายใจของตนเองนะ นะเดินจงกรม นั่งภาวนานะปรารภความเพียร ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อมขึ้นมาได้เนืองๆนะ เราก็การเจริญสติในระหว่างวันนะ ก็สามารถทำควบคู่กันไปได้นะ ใหม่ๆสติที่ยังมีกำลังน้อยนะการเจริญสติในระหว่างวันมันก็จะ ตั้งสติได้ยากกว่านะเพราะว่ามันก็จะไหลไปตามสิ่งต่างๆที่เราสัมผัสนะ ไหลไปก็พยายามรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาอยู่เสมอนะ การฝึกในรูปแบบจึงเป็นสิ่งที่สำคัญให้เราช่วยยั้งสติขึ้นมาได้ก่อนนะ แต่ถ้าเราจะฝึกเฉพาะในรูปแบบอย่างเดียวนะ ชีวิตคนเราส่วนใหญ่มันก็มีกิจภาระต่างๆนะ เราจะมีเวลาปฏิบัติในรูปแบบวันหนึ่งก็ไม่ได้มากอะไรนะ เพราะฉะนั้นก็ควรที่จะฝึกทั้ง ในรูปแบบ แล้วก็การ พัฒนาสติในระหว่างวันนะ ทั้งสองสิ่งมันก็จะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เมื่อเราฝึกในรูปแบบพอยั้งสติขึ้นมาได้เนี่ยนะ กำลังในการปฏิบัติในรูปแบบมันจะเป็นแรงเสริมให้การฝึกในระหว่างวันนะ เราเริ่มทำความรู้สึกตัวขึ้นมาได้มากขึ้นนั่นเองนะ และผลจากการที่เราเพียรฝึกในระหว่างวันด้วยนะ มันก็จะทำให้เรามีกำลังมีต้นทุนพอที่ เวลาเราถึงเวลาฝึกในรูปแบบเราก็จะตั้งหลักได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นก็ใส่ใจฝึกฝนทั้งการปฏิบัติในรูปแบบ แล้วก็การเจริญสติในระหว่างวันนั่นเอง แต่ก็วางใจให้ถูกว่าในระหว่างวันมันเป็นธรรมดาว่า มันมีสิ่งดึงดูดไปมันก็จะไหลซะมากกว่านะ รู้บ้างเผลอบ้างก็ไม่เป็นไรค่อยๆเพียรฝึกหัดปฏิบัติไป
น้อมกราบนมัสการพระอาจารย์ที่เคารพยิ่งครับ กระผมปฏิบัติตามไลฟ์สดของท่านพระอาจารย์เช้าเย็นเรื่อยมา ตั้งแต่พระอาจารย์เริ่มไลฟ์สดและช่วงกลางวันก็ปฏิบัติตามคลิปมาตลอดครับ ในช่วงนี้ผมไม่สามารถเข้าสภาวะตามพระอาจารย์ได้เลย เหมือนมีกระแสสะกดจิตให้ติดอยู่กลางอก ทำให้เกิดโทสะคุ้มคลั่งอยู่ภายใน ไม่สามารถยั้งตัวเองขึ้นมาได้เลยครับ เวลานอนก็นอนไม่ได้ มีก้อนทุกข์บีบคั้นอยู่กลางอกตลอดเวลา ใช้คลิปธรรมนิทาช่วยแล้วก็ไม่ได้ผลครับ ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาแนะนำวิธีแก้กรรมฐาน และแนวทางในการปฏิบัติต่อไปให้ศิษย์ด้วยครับ
ก็เริ่มต้นจากการวางใจให้ถูกต้องนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาในชีวิตของเราเนี่ยนะ มันไม่ได้มีอะไรบังเอิญเลยนะ ก็ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะ เรียกว่าเป็นไปตามวาระของธรรมชาตินั่นเองนะ นะก็เป็นผู้ที่เคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ การเคารพต่อวาระของธรรมชาติเนี่ย นะ ก็คือการยอมรับ ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะ การที่ใจเรามาจะยอมรับกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ นะ เรียกว่าวางใจเป็นกลางนั่นเองนะ การวางใจเป็นกลางมันก็จะไม่เข้าไปยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพียรสร้างเหตุเรื่อยไปนะ เวลามันมีสิ่งที่เราชอบที่พอใจนะมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าพยายามดึงเข้ารักษาไว้นะ ท่านเรียกว่าเกิดภวตัณหานะความทะยานอยากในความมีความเป็นนะ เวลาสิ่งใดไม่ชอบใจก็พยายามผลักออกไม่ต้องการ เกิดสิ่งที่เรียกว่าวิภวตัณหาไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะการดึงเข้าและผลักออกก็ตามเนี่ยมันทำให้จิตมันเอ็นเอียงเคลื่อนออกจากความเป็นกลางนั่นเองนะ ธรรมชาตินั้นมีความเป็นกลางนะ สิ่งเดียวกันจึงจะเข้าถึงกันได้นะการจะเข้าถึงความเป็นธรรมชาตินั้น ก็ด้วยการคืนสู่ความเป็นกลางนั่นเองนะ เริ่มต้นที่การวางใจให้ถูกต้องนะเรียกว่าวางใจเป็นกลางนั่นเองนะ เป็นผู้เคารพต่อวาระของธรรมชาตินะ การที่เราจะยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็มาจากการที่เรามีความเข้าใจที่ถูกต้องนั่นเองนะ เข้าใจเรื่องกฎของกรรมนะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะที่เรียกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ ทุกคนมีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย พวกเราทุกคนล้วนเป็นทายาทของกรรมนะ อย่างทางกายภาพเราก็เป็นทายาทของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมให้กำเนิดเรามา แต่ในทางสภาวะแล้ว หมู่สัตว์ทุกคนล้วนเป็นทายาทของกรรม ร่างกายเนี่ยมันคือกรรมเก่ามันคือผลพวงจากอดีตที่ส่งต่อมานั่นเองนะ มีกรรมเป็นยานพาหนะที่จะนำพาไป เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวทุกความรู้สึกนึกคิดในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรบังเอิญเลย ล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นเองนะ ที่เรียกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เวลาวิบากที่เป็นอกุศลธรรมมันให้ผลเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเร่าร้อนกระวนกระวายเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ เกิดความอัดแน่นเกิดความทุกข์ทรมานต่างๆ เกิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่ไม่ดีนะ แต่เวลาที่กุศลธรรมคุณงามความดีที่เคยบำเพ็ญไว้ให้ผลนะ มันก็จะเกิดสิ่งตรงข้ามเรียกว่าเบากายเบาใจเกิดความสุขความสบายนะ เกิดการ รู้สึกนึกคิดต่างๆที่ดี เกิดคำพูดที่ดีเกิดการกระทำที่ดี เกิดความรู้สึกนึกคิดต่างๆที่ดีขึ้นมา เพราะฉะนั้นชีวิตของเราเราจะพบว่ามันก็จะมีสิ่งที่ ดีเกิดขึ้นในชีวิตบ้าง ไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิตบ้างนะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องกฎของกรรมเนี่ยเราก็จะยอมรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้ การที่เรามีโอกาสเข้ามาศึกษาปฏิบัติธรรมแสดงว่ามัน เนี่ยมีกรรมเป็นยานพาหนะที่จะนำมา มีวาสนามีร่องที่จะนำพา นะการที่ศึกษาปฏิบัติเป็นประจำได้แสดงว่าก็ต้องเข้าถึงสภาวะธรรมได้ดี เพราะฉะนั้นมันก็มีช่วงเวลาที่สภาวะดีบ้างนะ แต่ในขณะเดียวกันบางช่วงเวลาก็เป็นช่วงเวลาที่สภาวะไม่ดีบ้าง นะ บางคราวก็เข้าสภาวะไม่ได้เลยก็มีนะ บางคราวสภาวะเบาสบายนิ่งสงบเย็นมีความสุข จิตใจมีความเบิกบาน บางครั้งสภาวะเกิดความเร่าร้อนอัดแน่นกระวนกระวายก็มีนะ ทุกอย่างไม่มีอะไรบังเอิญเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย นะ การวางใจก็คือวางใจเป็นกลางยอมรับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น เพียรสร้างเหตุเรื่อยไปนะ การเคารพวาระของธรรมชาติไม่ใช่การงอมืองอเท้า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตได้ แต่เราสามารถสร้างเหตุที่ถูกต้องในปัจจุบันได้นั่นเอง เรียกว่ามีกรรมเป็นยานพาหนะที่จะนำพาไปนั่นเองนะ ในทางโลกเนี่ยเราก็ใช้การขับรถเดินทางไปที่ต่างๆแต่ในทางสภาวะธรรมแล้วนะการที่หมู่สัตว์จะเวียนไปตามเหตุตามปัจจัย มันก็มาจากเหตุปัจจัยที่สร้างไว้นั่นเองนะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองที่เป็นกลางเราจะพบว่าทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอนะ มันมีทั้งด้านที่เป็นคุณแล้วก็ด้านที่เป็นโทษนะ ด้านที่เป็นคุณเรียกว่านะ ความหวานความประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ใครๆก็ชอบใช่ไหมความหอมหวานต่างๆนะ แต่ถ้าเราบริโภคความหวานมากจะเป็นยังไงนะ นะ ก็เกิดโทษภัยตามมานะ เห็นไหมเราชอบทานขนมชอบทานของหวานนะทานมากเป็นไงนะ ร่างกายก็เริ่มอ้วนนะเริ่มเกิดโรคภัยตามมาเกิดความติดใจในรสชาติต่างๆนะ ความหอมหวานนะนะความประสบความสำเร็จต่างๆในชีวิตเนี่ย ไม่ว่าทางโลกทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดนะ อยู่ในชีวิตที่ดีอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะ ไม่เคยต้องเจ็บปวดไม่เคยต้องทุกข์ทรมานเลยนะ หรือแม้ทางมาทางธรรม ก็ปฏิบัติได้ราบรื่นสะดวกสบายเข้าสภาวะได้ลึกซึ้งโดยลำดับลำดา มันดูหอมหวานไปหมดเลยนะ แต่ถ้าเราบริโภคความหอมหวานมากๆเป็นไง มันก็จะเกิดโทษภัยตามมา ทุกอย่างมันมีสองด้านเสมอ ความหอมหวานความประสบความสำเร็จในชีวิตความที่เราไม่เคยเจอความเจ็บปวดความขมขื่นเลยเนี่ย มันจะทำให้เราลำพองใจได้มากทีเดียว มันจะทำให้เราหลงตกอยู่ในความประมาทได้มากทีเดียว มันจะทำให้เราเนี่ยติดอยู่กับความหลงได้มากทีเดียว สังเกตไหมเวลาชีวิตเราประสบความสำเร็จทางโลกเนี่ยนะ ใจมันพองแล้วมันก็หลงติดกับความเพลิดเพลินความสำเร็จรูปเสียงกลิ่นรสต่างๆกันมากทีเดียวนะ โดยเฉพาะถ้าเรามาปฏิบัติธรรมแล้วมันมีแต่สภาวะที่ดีตลอดเวลานะ สังเกตไหมใจเรามันจะพองขึ้นมานะ การปฏิบัติมันเป็นไปเพื่อการลดละสละวางเพื่อการจางคลายจากสิ่งต่างๆแต่ถ้าเราปฏิบัติไปแล้วรู้สึกว่าตัวตนมันเยอะขึ้น มันเกิดมานะทิฏฐิความถือตัวถือตนว่าเราดีซะแล้วเราเก่งซะแล้วเนี่ยนะ แทนที่จะลดอัตตาตัวตนตัวมันพองขึ้นเหมือนอึ่งอ่างที่มันพองขึ้นมา เหมือนไก่แจ้ที่มัน นะขยายขนขึ้นมาเนี่ยนะมันพองขึ้น มันไปกันคนละทางมันจะไปในเรื่องของความหลงซะมากกว่า ผู้มีปัญญาก็จะมองเห็นทั้งสองด้านนะ แม้กระทั่งเรากำลังที่เราเจอในสิ่งที่มันประสบความสำเร็จก็เห็นโทษของสิ่งเหล่านี้ว่า มันก็ทำให้เราติดข้องเกิดมานะทิฏฐิได้ง่ายนะ ผู้มีปัญญาก็จะไม่ติดข้องต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ ในอีกด้านหนึ่งนะ ยานี่มันมักมีรสขมเสมอนะ ความเจ็บปวดก็ดีความขมขื่นก็ดีเป็นสิ่งที่ไม่มีใครชอบไม่มีใครอยากพบเจอ นะ การดำเนินชีวิตในยุคสมัยนี้หลายคนก็เจอความทุกข์ความเจ็บปวดกันมากทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ทรมานทางกายปัญหาชีวิตมรสุมต่างๆหนี้สินนะโรคภัยไข้เจ็บทุกข์ทรมานต่างๆนะ สุขภาพจิตก็ย่ำแย่กันมากความเครียดความกังวลความกดดันต่างๆ หลายคนที่ผจญความเจ็บปวดความขมขื่น แต่อีกด้านหนึ่ง ที่เราเข้ามาสู่ทางธรรมกันเพราะอะไรล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะเราเจอความล้มเหลว ความขมขื่นความเจ็บปวดในชีวิตล่ะ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ในขณะที่ไฟมันกำลังไหม้อยู่บนหัวเนี่ย มันต้องหาทางดับไฟมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะ ที่โบราณอาจารย์นั้นกล่าวว่าน้ำร้อนปลาเป็น น้ำเย็นปลาตาย ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ เวลาปลามันเจอน้ำร้อนนี่มันดิ้นเลยมันพยายามเอาตัวรอดเลยมันถึงมีชีวิตต่อได้ แต่เวลามันเจอน้ำเย็นชุ่มฉ่ำสบายมันก็เบาใจมีความสุข สุดท้ายบางทีมันไหลไปสู่ความตายโดยไม่รู้ตัวเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่เราเผชิญกับความขมขื่นความเจ็บปวดความทุกข์ทรมานเนี่ยนะความล้มเหลวความไม่ได้ดังใจ ความผิดหวังไม่สมความปรารถนา อีกด้านหนึ่งมันจะทำให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์นั่นเอง เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม ถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราจะหาทางออกจากทุกข์มันจะเป็นไปได้อย่างไร มันก็เย็นใช้ชีวิตสบายที่เพลิดเพลินแล้วก็ติดอยู่กับโลกของวัฏฏะอยู่ร่ำไป นั่นแหละนะ การที่เรารู้จักเจอน้ำร้อนแล้วมันดิ้นได้เนี่ย นั่นแหละคือการที่เรากำลังพยายามที่จะต้องก้าวเดินแล้วนะมันอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วมันจมอยู่กับโลกต่อไปไม่ได้แล้ว มันต้องหาทางออกจากทุกข์นั่นเองนะ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมนะโดยเฉพาะในยุคนี้ผู้คนประสบความทุกข์มากแต่อีกด้านหนึ่ง สังเกตมาช่วงเวลาที่ผ่านมาวิกฤตโควิดเนี่ย หลายคนก็เจ็บปวดกันมาก แต่อีกด้านหนึ่งหลายคนก็สามารถเข้ามาสู่ การศึกษาพระสัทธรรม เพื่อดับความเร่าร้อนในจิตใจ จนกลายเป็นผู้มีกายเบาจิตเบาเย็นกายเย็นใจขึ้นมาได้ เพราะความสุขที่มันไม่ต้องไปอิงไปดิ้นรนไปกับสิ่งต่างๆในโลกขึ้นมาได้ทีเดียว แม้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมบางครั้งสภาวะมันไม่ดีมันติดขัด มันก็คือยาขมเช่นกันนะ นะ ตอนเด็กๆเนี่ยเราป่วยเราไม่สบายเนี่ย แม่ก็ให้ยาขมเรากินยาสมัยก่อนนี่ขมเลยนะเราไม่ชอบหรอก แต่เมื่อเรากินที่เราหายป่วยได้ก็เพราะว่าเราได้รับยาขมนั่นเอง แท้ที่จริงแล้วความเจ็บปวดความขมขื่นทั้งหลายทั้งปวงที่มันดูเป็นด้านที่ไม่มีใครก็ชอบ แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีด้านที่เป็นคุณอยู่นะ ยามันมักมีรสขมเสมอนะ ความขมขื่นเนี่ยมันขับพิษความหลงนั่นเองนะ แม้กระทั่งเวลาปฏิบัติธรรมบางครั้งเราสภาวะดีราบรื่นหมดใจมันพองนะ มันหลงไปนะมันเกิดมานะทิฏฐิความถือตัวถือตนไป บางทีมันเจอยาขมซะบ้างนี่มันตบเราล่วงเลยนะ คืนสู่ความเป็นปกติ คืนสู่พื้นดินซะบ้าง มันจะได้ตระหนักรู้ว่าโอ้โหเรานี่ยังติดอยู่กับความทุกข์นะ เรายังมีความเล่าร้อนเรายังมีความอัดแน่นเรายังมีความทุรนทุรายอยู่เรายังมีสิ่งที่ต้องชำระกันอีกมากทีเดียว เรายังมีสิ่งที่ต้องฝึกฝนขัดเกลากันมากทีเดียว ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามวาระก็เคารพต่อวาระเพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไป วิถีของพระพุทธศาสนาจึงเป็นวิถีของผู้ที่ปรารภความเพียรนั่นเอง ประดุจพระมหาชนกเนี่ย นะ ช่วงเวลาที่ พระโพธิสัตว์สร้างบารมีเนี่ยก็เป็นวิถีของความเพียรเสมอมานะในขณะที่พระมหาชนกร่องทะเลไปนะนะเรืออับปางจมลงสู่มหาสมุทร มหาชนทั้งหลายที่อยู่ในเรือก็ จมสู่ท้องมหาทะเล เป็นเหยื่อของปลาและเต่าไป แต่พระมหาชนกไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะเพียรว่ายน้ำข้ามทะเลอยู่ร่ำไปทั้งๆที่มองไม่เห็นฝั่งนั่นแหละนะพอออกมากลางทะเลแล้วมันไกลมากมันจะเป็นไปได้ยังไงที่ว่ายน้ำแล้วมันจะไปถึงฝั่ง แค่คิดมันก็ถอดใจละ ถ้าเป็นพวกเราเป็นไงมันก็ จมลง มันท้อแท้มันหมดหวังไปแล้วนะ แต่วิถีของพระโพธิสัตว์นะเป็นผู้ที่มีวิริยะบารมี ความเพียรอย่างยิ่งนั่นเอง จะถึงฝั่งไม่ถึงฝั่งก็ตามก็ให้ปรารภความเพียรอยู่ร่ำไป นะ นั่นขนาดว่ายน้ำกลางทะเลมหาสมุทรที่มองไม่เห็นฝั่งนะ แล้วพวกเราล่ะเวลาเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเราทำอย่างไรกัน เราท้อถอนถอดถอนหายใจ ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรค หรือว่าเราจะดำเนินตามรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปฏิปทาที่เป็นวิถีของผู้มีความเพียรปรารภความเพียรเรื่อยไป นะ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ เข้าสภาวะได้ก็ทำเข้าสภาวะไม่ได้ก็ทำปฏิบัติและสภาวะมันดีก็ทำปฏิบัติแล้วมันไม่มีสภาวะมันติดขัดก็ทำ ก็ขอให้ได้เพียรสร้างเหตุปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพียรสร้างเหตุที่ร่ำไป ให้มีความปลื้มใจว่าการที่เราได้ก้าวเดิน อยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยมันเป็นโอกาส อันล้ำค่าของพวกเราทุกคนแล้ว ส่วนผลมันเป็นเรื่องของวาระของธรรมชาติมันก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละนะบางครั้งมันก็ดีบ้างไม่ดีบ้างมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามวาระของธรรมชาติ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการลงมือปฏิบัติการเพียรสร้างเหตุที่ถูกต้องเรื่อยไป ช่วงเวลาที่มันล้มลุกคลุกคลานช่วงเวลาที่มันติดขัดช่วงเวลาที่มันไม่ได้ดังใจนะ มันคือช่วงเวลาแห่งยาขม มันให้คุณค่าแก่เราเสมอถ้าเราได้เรียนรู้ได้ซึมซับสิ่งเนี้ยมันจะขับพิษความหลงของเราได้อย่างดีทีเดียว นะเพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่เหมือนทางกายภาพว่าเราวิ่งสตาร์ทจากจุดนี้แล้วมันไปถึงเส้นชัยจุดนั้นแล้วมันก็พ้นไป มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ธรรมชาตินั้นมีความเป็นกลาง สิ่งเดียวกันจึงจะเข้าถึงกันได้การจะคืนสู่ความเป็นธรรมชาติก็คือการคืนสู่ความเป็นกลางนั่นเอง นะ ความเป็นกลางนั้นไม่ติดข้องต่อสิ่งใดๆทั้งปวงนะมันก็วางใจให้ถูกวางใจเป็นกลางนะเพียรปฏิบัติสร้างเหตุเลยไป ลดเรื่องการคาดหวังผลสภาวะมันจะดีไม่ดีก็ตาม ก็เพียรสร้างเหตุตรงทางตรงธรรมเรื่อยไปนั่นเอง